เอาอันนั้นน้ำ
เดี๋ยว ปิ้งหนูมาแม่เว้ย เด็กปิ้งไปใส่ แม่งถือเอามือกันเลย
โอ้ย ใส่ละหนูกูบัดเนี่ย
ระวังไอ้ก้อนนี่
นี่แล้ว
อาจารย์ จะบ่มีถุงเปล่า
นี่จานเยอะแยะไป โอ้ย ควันห่วยๆ พี่น้องเอ้ย
เปิดฝา
ปลา หรือว่าใส่ <laughs> มั่วคือกันละผมก็ได้ เบิ่งก่อน มีหลังหนึ่งครับอยู่นี่ <laughs> อู้ หลังนี้ใหญ่ โอ้ ของใหญ่อยู่พี้ครับ เฮ้ย ของใหญ่อยู่พี้ ของใหญ่อยู่พี้ นี่ ดึงมา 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 ของใหญ่มันอยู่พี้ ครับ นี่พี่น้องเอ้ย ของใหญ่มันอยู่พี้พะนะ ครับผม มาเบิ่งหมายกันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาดักก่อนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แล้วมื้อแลงสิมาสั่นครับ น้าจ่อนเพิ่นเลิกงาน 2 ทุ่มครับ ก็เผื่อเพิ่นสิมาก็ประมาณเกือบๆ 4 ทุ่มแล้วครับผม ให้ผมมาดักก่อนเผื่อเพิ่นว่าให้มีตัวประกัน เอ้า ยุงคือบ่ออกตะเว็นแท้เนาะ มีตัวประกันไว้ก่อนเพิ่นว่า ถ้าบ่มีตัวประกัน <laughs> บ่อุ่นใจครับพี่น้อง มันหายากครับผม หายากแบบเฮาบ่สามารถที่ว่าสิไปแบบกลางค่ำกลางคืนได้เลยนะครับพี่น้อง มันอันตรายครับผม มีทั้งบ่อ อันตรายทั้งบ่อปลาแล้วก็เครื่องสูบน้ำเฮ็ดนาปังครับพี่น้อง ไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้นะครับ เดี๋ยวคุมื้อนี้ นี่ครับผมหมาย ขุยมันอยู่พุ่นพี่น้อง แต่ว่ามันแบบใดครับ มันมาแบบใดไปแบบใดนี่ยังวะ ฮอยเก่าฮอยใหม่ก็ยังบ่ทันรู้เลยครับนี่ ฮอยเพิ่นเปิดใส่กับหรือจังใดก็ยังบ่ฮู้ครับ เดี๋ยว โอ้ย นี่ นี่คือกันนะครับนี่ น่าจะเป็นขุยครับนี่ โอ้ย นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ ขุยแน่นอนเลยครับแบบนี้ โอ้ นี่ แม่นหมดแล้วครับนี่ โอ้ย ขุยครับ โอเคครับผม น่าจะมีลุ้นครับ ว่าหลังที่เท่าไหร่ หลังที่ 5 ที่ 6 พี่น้อง โอ้ย นี่ ควัดใหม่ๆ เมื่อคืนนี่พี่น้อง โอ้ ใส่สองหลังครับ ปากฮูครับ มันออก น่าจะออกสองฮูพี่น้อง ใส่สองหลังคู่พี่น้อง ควัดใหม่ๆ ควัดเมื่อคืนนี่นะครับผม หนูเพิ่งย้ายมาครับ เพราะว่ามันยังบ่แห้งปานใดครับ ยังเปียกอยู่ แสดงว่าควัดบ่เกิน 2 มื้อ 3 มื้อดอกพี่น้อง แต่ว่าฮอยควัดเมื่อคืนนี่ครับ มันเปียกอยู่ แต่ว่าขุยมันน่าจะเป็น 2 มื้อ 3 มื้อ เพราะว่ามันควัดได้ใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย บ่น่ารอดครับพี่น้อง หลังสุดท้ายพี่น้อง แผ้วเรียบร้อยครับ นี่แหละครับ จุดมุ่งหมายเฮาก็คือตัวนี้แหละครับผม นี่ครับ ก็คิดว่าน่าจะออกมาอยู่พี่น้อง โอ้ย จักสิแนวใดแล้วครับผม หางมั่วๆ ไปซะละ มันมีแผ้วเก่าแล้วพี่น้อง บ่รู้เขาเอาไปกินหรือยังครับ แต่ก็คาดว่าสิยังอยู่พี่น้อง ลองหาเบิ่งครับ มันเป็นหลังสุดท้ายแล้ว มืดแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม มื้อแลง เอาลุ้นรอชมครับผม โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้อง พอได้อยู่ครับพี่น้อง แผ้วก็ได้ แผ้วห่างไปมั่วๆ แล้วครับผม บ่มีหลักปักฐานอิหยังดอก <laughs> เห็นฮอยกัดฮอยเขี่ยธรรมดา จักหนูท้องขาวหรือหยังครับ แลงค่อยมาลุ้นกันพี่น้อง สิได้สั่นตอก สิได้กินคั่วดึกครับผม รอติดตามผลงานมื้อแลงครับผม
โอ้ย บ่ได้เห็นช็อตยิงซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปซ่อนอยู่ใกล้กกไม้ โอ้ย ต้นไม้เทิงๆ พุ้นน่ะ นกมันบินออก หนูมาโคโลโคโลโคโลมา นกบินออก หนูตื่นบัดนี้ แล่นลิบไปเลย ก็เลยปิดแฟลช โอ้ย ในกล้องสิเห็นชัดบ่ครับพี่น้อง อาจสิเห็นชัดอยู่ในกล้องนะครับ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับนี่ มาคักมาแน่อยู่ครับนี่ โอ้ย มาเทตอกให้ลูกค้า ตอกแต้ติ๋วนะครับ โอ้ย มาคักมาแน่ แต่ว่าบ่เห็นช็อตยิงดอก เพราะว่าผมปิดกล้องยิงครับเมื่อกี้นี่ เพราะว่ามันตื่นนกนะครับผม ก็เข้ามาคักมาสุดอยู่ครับ ทีแรกกำลังสิกำ นกบินออกพึบโลด ก็เลยแล้วเลยบัดนี้ ก็เลยปิดกล้องอ่อนอยู่พักหนึ่งครับผม คออ่อนอยู่พักหนึ่ง ก็เลยได้ยิง โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปครับผม ว่าสิมีผลงานบ่นะครับผม กับตอกคู่นี้ครับผม โอ้ย หมานคักครับผม ไปครับผม โอ้ย บ่ได้ยิงหนู เห็นบ่นั่น นกปากห่านเต็มต้นไม้ โอ้ย หากินคนเอ้ย หนูตัวบักใหญ่บ่ได้ยิง นกเต็มต้นไม้อยู่ครับนี่ โอ้ย นายหลายแท้เนาะ เห็นหนูแล้วกำลังสิกำ จั่งใดนกบินออกพึบโลด พุ้นน่ะ ห้าตัวหกตัวอยู่ยอดพุ้นน่ะ เซยอยู่ บ่ได้สนใจคนเลย โอ้ย เบื่อหน่ายเด้ ไปต่อครับผม
เอาละครับผม นี่ครับผม หงายท้องบางงางแล้วพี่น้องเอ้ย จะรอดจะเหลือ เฮ้ย รุ่นทอดกรอบพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็ทอดกรอบกันนะครับผมนี่ โอ้ มันก็มาเลยครับ ที่ถ่ายคลิปเมื่อเว้นครับ ที่ว่าช่องหลุดไปครับผม นี่บ่ได้ใส่เนาะ โอ้ย นี่แม่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผมก็บ่ได้ใส่ครับ หรือว่าใส่ <laughs> มั่วคือกันละผมก็ได้ เบิ่งก่อน มีหลังหนึ่งครับอยู่นี่ <laughs> อู้ หลังนี้ใหญ่ โอ้ ของใหญ่อยู่พี้ครับ เฮ้ย ของใหญ่อยู่พี้ ของใหญ่อยู่พี้ นี่ ดึงมา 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 ของใหญ่มันอยู่พี้ ครับ นี่พี่น้องเอ้ย ของใหญ่มันอยู่พี้พะนะ
หางยาวจัด
โอ้ย คักหลายครับพี่น้อง จักตัว อยู่นี่สาม สี่ตัวเลยแม่นบ่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวครับ นี่ครับผม ของใหญ่มันอยู่นี่ครับ ได้สี่ตัวครับผม แผ่ว <laughs> ใส่ห้าหลังได้สี่ตัวพี่น้อง โพนเดียวครับ รับประกันแล้วครับ มีตัวรับประกันแล้ว ตัวประกันได้ขัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามครับ ได้ขัว ไป เดี๋ยวปลดหนูก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม ผลงาน โอ้ ปานนั้นติดตัวนี้ โอ้ เพิ่นว่า โอ้ย เป็นบักอากไงเพิ่นว่า หนูหกตัวพี่น้อง โอ้ย ได้ขัวอยู่ดอกมื้อนี้ บ่พลาดดอก มีดคือนั่นแหละ มันมีหินลับ มีนั่นตัว <laughs> มีดไอ้มันเข้านิพพานตะโดนเลยไหม นี่ครับผม นี่เลือกขัว ขัวนี่แหละครับผม สี่ตัว ปิ้งสองตัวครับ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวได้ขัวแน่นอนครับผม ไปครับผม รอติดตามผลงานครับ ผลงานตำแตงที่ เอาอันนั้นน้ำ
เดี๋ยวๆ ปิ้งหนูมาแม่เว้ย เหล็กปิ้งไปใส่ แม่งถือเอามือกันเลย
โอ้ย ใส่ละหนูกูบัดเนี่ย
เอาวางนี่ก่อนนี่
นี่แล้ว
อาจารย์ บ่มีถุง ถุงเปล่า
นี่จานเยอะแยะไป โอ้ย ควันห่วยๆ พี่น้องเอ้ย
เปิดฝา
ปาด
อุ้ย หนังกรอบเนี่ยนะ
โอ้ย เอาจาน จาน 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 ใส่จาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย
หนูหัน
ปาดโธ่
ปาดโธ่ อีหลีตัว มื้อนี้เตรียมเหล็กปิ้งมาพี่น้อง
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้วะ ปาดโธ่
ปาด โอ้ย ตักให้มันด้วยกัน
ปาด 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 ปาด
มาเด้อ
น้าตะวัน น้าบุญมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
สมพร น้าใดกัน
มา น้าสมพร น้าแก่นเด้อ สิบินไปญี่ปุ่นก็มากินขั่วหนูกันเด้อ เอิ้นกันทุกคนละนี่ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เอฟซีผู้ใดก็ได้
บ่มี บ่มี โอ้ น้ำลำไยกัดลิ้นเรื่อยๆ ครับพี่น้อง คือสามที่เห็นเนี่ยนะพี่น้อง แต่ว่าไอ้มาเต็มที่แล้วครับผม โอ้ มาสี่คนพี่น้อง อ้ายมาสี่คนครับ
สี่คน
แต่ว่า โอ้โห พี่น้องเอ้ย อ้าว ลืมเขา แม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอาเขาก่อน ลืมเขาซั่นมัน <laughs> โอ้ บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก ปาด มาลืมเขาก็แย่แล้วมั้ง เขาไอ้นี่ครับผม หมกผ้าห่มไว้ก่อน เพราะว่ามันจะได้กินข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง นึ่งมาตอน 2 ทุ่มนี่พี่น้อง เขาไปเอาข้าวตอน 2 ทุ่ม สองติ๊บอย่างคักเลยนะครับ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ครับผม
โปรโลด
เอา ครับ เขาเบิดหากลับบ้านเด้อ
จะติ๊บข้าวเหนียวไหม
โอ้ บ่ธรรมดาเด้ เอาเต็มที่เลยครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งไอ้
รายการต่อไป
น้ำไม้ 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 เอานั่นออกก่อน เออ บ่ เอาออกก่อน เออ
น้ำลำไย
น้ำลำไยเอาออกก่อน เบิ่งน้าจ่อนซดก่อนพี่น้อง
โอ้ย เฮาก็จับแม่นแต่ด้วยนะ ช้อนเฮาก็ได้
โอ้โห ช้อนคือหมานเลยวะ
เฮ้ย ขอขาหน้าก่อนเนี่ย
เอา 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 เพิ่นนี่
โอ้ย ของ
แท้ลำว่ะ
เอาเด้อ น้าใหม่เจ้าบ่ทันเขาเด้อ ซุ่มเด็กน้อยสองคนนี่ส่วนลวดเด้ <laughs> ปวดโพด หมดส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนเด้อ บ่ไหวดอก คำมันสิปานนี้แหละ มันสิบ่ทันเขา ไปครับผม รอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไปก่อน เวลาหมดเวลาครับผม ติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
แตงกันยังเหลือ